Go fucking mental. Stand your ground and fight. Let's go fucking mental.
เพื่อนเด้อ เราคนจนไม่
Stand your ground and fight.
ได้ ยังได้ใจกับปืน
Let's go fucking mental.
ผมอยู่ไหน เดี๋ยวผมไป
Stand your ground and fight. Let's go fucking mental. Stand your ground and fight.
ผ่านอะไรมามากมายเรื่องเราก็เหมือนเรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตายเกิดเป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้วันร้ายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนี่แหละมิตรแท้
พวกก็สามัคคีเราจะมีปัญหาบรรยากาศทั้งห้องตึงอะคนละไม้และคนละมือก็จะเกิดได้ปืนมาชักแล้วก็ต้องดึงอะปฏิบัติกับพุทธกับปฏิบัติกับกูจำเอาไว้ข้อหนึ่งอะในทางปฏิบัติได้คันที่ทันโทรห้าหนึ่งเก้าหนึ่งพ่อมึงอะมึงกันเลยไหมล่ะเดี๋ยวมึงแลกตุ้มเป๊ะคนชั้นต่ำอย่าได้เหน็บกัดก็มีคิดเลยว่าที่วันนะเพื่อนกูตีนเกือบร้อยปาร์ตี้ไม่เก็บบัตรบนลมีเรื่องบัตรกูแล้วว่าทำปฏิมากรรมหรือตีนไอเด็กสัตว์ก็ไม่นึกเลยว่าแท้จึงเบยถ้ามีแค่เน็ตเข้าฝึกคอใส่เหล็กกัดคที่ว่าดูปฏิการไปหาอยู่บบาททำมึงลองทำเร็วลูกกุศลเขาไม่ได้แปะให้มึงด้วยแผ่นทองคำเปลวปฏิวัติปฏิการพลพรรคและสายเส้นป้องกันแนวก็ทุกวันนั้นไม่ได้เข้าฟิตเนสแต่กูใช้ตัวกูเองเป็นดัมเบล น้ำพึ่งเรือเกิดเป็นเสือพึ่งป่าเมื่อกฎหมายไม่ได้อะไรขึ้นมาความยุติธรรมกูมีแต่เพื่อนพึ่งพาทำเพื่อนกูทำให้เลือดมันขึ้นบ่า
ผ่านอะไรมามากมายเรื่องเราก็เหมือนเรื่องนายเมื่อไม่มีอาวุธข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตายเกิดเป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้อันตรายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนี่แหละมิตรแท้
สมิง กองโจร เฮ้ย ไม่ได้เป็นแค่เด็กแต่ดูตีนมันแม่เหล็กสมิงดินแดนครูก็วันเดียวเลยวันสุดท้ายที่ง่ายคือเมื่อวานไม่เคยดูแคลนปกติแล้วมันจะมีไม่กี่คนรับกระสุนได้แทนกูยังไม่รู้ว่าเจออะไรแต่ละวันนั้นบริการปืนอัตโนมัติมันเจ็บกูแทนเพื่อนที่เขาไม่ทิ้งเลยมาท้ายก็มาดูตอนที่มีความรุนแรงถึงมันยังไม่ทูดได้เวลาแต่ละวันที่เราสักคนโดนรุมแทงกัญชาธรรมตากูเบาความเศร้าธรรมตากูมันแดงรู้ไว้กูนั้นไม่ได้กินและไม่ได้นอนเพราะชีวิตเพื่อนกูมันแพงคอยความแค้นใช้กระสุนเราปีนภาวนาทุกวันให้หัวใจเราคลีนฆ่าได้ยังไม่ได้ไม่ได้มาเอาซีนมึงจะเอาลูกปืนรู้ว่ามึงจะเอาตีนกรรมการก็ไม่มีโดนฟันโดนตีก็ไม่ได้เป็นเด็กแค่เละบาดบรรยากาศก็ไม่มีให้มึงเดี๋ยวกูร้องเลือดไม้เจ็ดขาดคนอย่างมันไม่ได้เข้าใจความหมายเพื่อนตายอย่างเด็ดขาดเข้ามาจากก็ไม่รู้มึงก็ไม่ได้ขึ้นในเวทีเดี๋ยวซีพีเก็บกวาด Let's go fucking mental. Stand your ground and fight.
ผ่านอะไรมามากมายเรื่องเราก็เหมือนเรื่องนายเมื่อไม่มีอ วุธข้างกายอย่าลืมว่าเรามันคือเพื่อนตายเกิดเป็นเสือลูกพ่อไม่เคยเลือกลายชาตินี้โชคดีได้มีเลือดชายรู้อันตรายแต่ไม่เคยคิดแพ้สู้จนสุดท้ายนี่แหละมิตรแท้
สะเทินน้ำสะเทินบกเชิญธงขึ้นเสา ชีวิตแม่งยากเหมือนแบกเรือยางขึ้นเขา ไม่เคยเสียขวัญเพราะกูนักรบซอมเบ้สถานการณ์เลวร้ายกูชอบแถวหน้าจอมเท่สอบจามนุษย์กบหรือลีก็สมชายช่าง เป็นนอยสักครั้งใส่จากฟังหรือไทยจนวายปังทหารราบขอรายงานตัว นาวิกโยธินภาคสนามรายการ ทั่ว
Let's go fucking mental. Stand your ground and fight. Let's go fucking mental. Stand your ground and fight.
ตั้งแต่กูรู้ความถามกูได้ ว่าคนตายแต่รุ่นปู่รู้คนไม้เมื่อเราถูกข่มเหงเคยเก่งใครไกวก็ไฟกูอีดับจับด้วยมือ